ปลาตัวนี้บ่น้อย ผมบอกเลยว่าปลาตัวนี้บ่น้อยไปเกี่ยวใส่น้อเนาะวันนี้ สวยเลยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยสวยงาม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง พยายามเบ็ดครับผม เมื่อวานใส่เหยื่อทากไว้ประมาณสิบกว่าลังนี่แหละ ทากมันเหลือ ไปพี่น้อง เบิ่งลังแรก น้ำไหลบ่ ทากขึ้น ลังแรกพี่น้องเอ้ย โอ้หลอนวะ โอ้ยป่าบ่พี่น้อง เงียบกริบ หลัง สาม เงียบกริบ หลังสี่แล้วพี่น้องเงียบ บ่มีปลาบ่ บ่มีปลาบ่อนพ่อเมียนต่อ โอ้ย บ่ผ่านเลยงานนี้พี่น้องโดนแล้ว บ่มีฮอดห้อยดึง เงียบกริบ เอา ล็อกสุดท้ายแล้ว ล็อกนี่ ก็เจ้าตักน้ำเปียก โยกโยกโยกพี่น้องโยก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  โยกโยกเด้อพี่น้องเด้อ โยกโยกโยก โยกโยกเด้อพี่น้องอุ้ยสวยเลย สวยเลย สวยเลยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยสวยงาม โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องตัวนี้ ตัวสวยเลยวะ อือหือ อ้วนตับเลยพี่น้อง สวยๆเลย อ้วนตับเลยแต้มแรกครับผม อ่ะ มันมาแล้วพี่น้อง คือว่ามีโตแล้วครับผมแต้มแรกสวยๆ ไปพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม เหลืออีกสี่ห้าหลังอยู่ มันมาแล้ว อ่า มาพี่น้อง จะมีเตรียมเพิ่มบ่ หลังนี้ เขาเจ้าตักน้ำเปียกขั้นบ่ หลอน หลุดบ่พี่น้องเนี่ย ไปพี่น้อง มีแต้มให้เบิ่งก็ ถือว่าดีแล้ว หลังนี้ห้อยดึงนี่ หลังนี้จมครับผม อยู่บ่พี่น้อง อุ้ยเบ็ดหัก ตาย อู้เบ็ดปลายหักเลยพี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวใส่น้อน้องบัดนี้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบ็ดเนี่ย ปลาตัวนี้บ่น้อย ผมบอกเลยว่าปลาตัวนี้บ่น้อยไปเกี่ยวใส่น้อน้อบัดนี้ โอ้เสียดายอีกแล้วปลายเบ็ดหักเลยวะ โอ้ไปเกี่ยวใส่น้อน้อบัดนี้เนาะ ปลายเบ็ดหักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาตัวนี้บ่ต่ำกว่าโล โลขึ้นครับผม แม่ เกี่ยวใส่น้อพอไอ้บัดนี้ หืม ไม่เบ็ดบ่ดีเลยสุดดิ ปลายเบ็ดหักเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย โอ้ยเสียดายครับ ตกไกลเติบไปละพี่น้องเอ้ย ปลายเบ็ดหัก หลังสุดท้ายพี่น้องเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน เสียของอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยวแล้วครับพี่น้อง เบ็ดหักเสียดายแห้งพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง ปลาตัวนั้นบ่ต่ำกว่าโลกว่า เบ็ดหักครึ่งเอ้ยเบ็ดหักส่งไปปลายมัน เบ็ดสุดนี่บ่พลาดเลยพี่น้องเบ็ดหักดีขนาดเลย หัก ไม่บ่ดีครับเบ็ดสุดนี่ หักซุมื้อรถ เจ้านี่ เบ็ด บ่ผ่านเลยไม่ไม่บ่ผ่านพี่น้องเบ็ดผ่านอยู่แต่ไม่บ่ผ่าน ไม่ไม่อ่อน ไม่บ่เหนียวพี่น้อง หักไปเลยว่าหั่นน่ะโตนั่นโตบ่ต่ำกว่าโลกว่า แต่ก็มีแต้มพี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับผม เสียดายพี่น้องเสียดายบ่เป็นหยังดอก ปลาให้กินเหยื่อยากอยู่ อ้วนตับเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ อ่ามันมาแล้วครับผม จะได้แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับผม บ่าวปูสอนอีสาน ฝากพี่น้อง เฮ็ดเมนูหยังหรือสิพาออกล่าทางไหน รอติดตามด้วยครับพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมแล้วก็กด กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ